สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูอีกครั้งหนึ่งในรายวิชาพลังงานและสิ่งแวดล้อมนะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วครูให้เราตอบคำถามไปเจ็ดข้อ คำถามเจ็ดข้อนี้เราตอบกันมาแล้ว แต่วันนี้ครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมให้นะคะ ข้อแรกครูถามว่านักเรียนคิดว่าพลังงานมีความสำคัญหรือไม่อย่างไร ถ้าเราไม่มีพลังงานเรามีชีวิตอยู่ได้ไหม ก็ไม่ได้เนาะ ที่เราต้องกินอาหาร ที่เราต้องนอนพักผ่อน เพื่อเราต้องการพลังงานมาใช้ในชีวิตประจำวัน หรือแม้กระทั่งสิ่ง สิ่งอื่นๆ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ยังต้องใช้ไฟฟ้ามาเป็นพลังงานสำหรับมันใช่ไหม ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ล้วนแล้วแต่ต้องการพลังงานทั้งสิ้น ถ้าไม่มีพลังงานเราก็ไม่สามารถอาศัยอยู่บนโลกนี้ได้ ข้อสอง สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราได้รับพลังงานมาจากที่ใดบ้าง แสงอาทิตย์ ลม น้ำ อะไรอีก ไฟฟ้า อะไรคะ พลังงานที่อยู่รอบตัวเรา สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรา หลักๆก็มีแสงอาทิตย์เนาะ ลม น้ำ ข้อสาม แหล่งพลังงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือแหล่งใด ที่ใหญ่ที่สุดในโลกของโลกก็คือดวงอาทิตย์ ถ้าไม่มีดวงอาทิตย์ก็ไม่มีโลกนี้เกิดขึ้น ดวงอาทิตย์ให้ความอบอุ่น ให้แสงสว่างแก่ ให้แสงสว่างแก่พืชที่เป็นผู้ผลิต เพราะพืชใช้แสงอาทิตย์ในการสร้างอาหาร ถ้าไม่มีแสงก็ไม่มีพืช ไม่มีพืชก็ไม่มีสัตว์ เพราะสัตว์ต้องกินพืชเนาะ ก็กินกันเป็นทอดๆ ถ้าไม่มีดวงอาทิตย์ก็ไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ ข้อสี่ นักเรียนคิดว่าในอนาคตพลังงานมีโอกาสที่จะหมดไปจากโลกใบนี้หรือไม่ เพราะเหตุใด บางคนก็บอกว่ามีโอกาสที่จะหมด บางคนก็บอกว่าไม่มีทางที่จะหมด เพราะยังไงมนุษย์ก็ไม่ยอมให้พลังงานหมดไปจากโลกนี้อยู่แล้ว มนุษย์ต้องหาพลังงานอื่นมาทดแทนพลังงานที่หมดไป ใช่ไหม ข้อห้า ถ้าเราไม่ช่วยกันอนุรักษ์พลังงาน นักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น พลังงานก็จะหมดแต่หมดในบางประเภทเท่านั้น แล้วก็ราคาพลังงานก็จะสูงขึ้น เพราะอะไร เพราะเราใช้ไปใช้ไปแต่ความต้องการมันยังมากขึ้นเรื่อยๆ พอพลังงานน้อยลงแต่ความต้องการมากขึ้นราคามันก็เลยสูงขึ้นเนาะ ข้อห้าแล้ว ข้อหก นักเรียนคิดว่าทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมในอดีตกับปัจจุบันมีความแตกต่างกันหรือไม่ อย่างไร อ่ะ ในอดีตมีทรัพยากรอยู่เยอะเลย แต่ประชากรบนโลกมีอยู่น้อยใช่ไหม การใช้พลังงานในอดีตก็เลยมีน้อย แต่พอปัจจุบันคนมากขึ้น แต่พื้นที่บนโลกเนี่ยมันยังมีเท่าเดิม หรือมันลดลงซะด้วยซ้ำไป แต่ทรัพยากรมันมีอยู่อย่างจำกัด มีการใช้พลังงานมากขึ้น ใช้ทรัพยากรมากขึ้น มันก็เลยหมดไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีราคาที่สูงขึ้น ข้อเจ็ด นักเรียนมีความคาดหวังอะไรจากวิชานี้ วิชานี้บางคนอยากอยากได้เกรดสี่ บางคนอยากได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพลังงาน บางคนบอกว่าจะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน อันนี้ได้หมดเลย แต่สำหรับใครที่อยากได้เกรดสี่นะคะ ครูแนะนำให้เข้าเรียนให้ครบ ส่งงานให้ครบ ตั้งใจเรียน ทำข้อสอบให้ได้แค่นั้น เกรดสี่ได้แน่นอน ครูเชื่อมั่นว่าทุกคนได้ ได้สามสี่เนี่ยได้ชัวร์ๆ อ่า สำหรับคำถามที่ตอบมาก็ตอบได้กันทุกคนแหละเนาะ ต่อไปเนื้อหาในวันนี้ที่ครูจะมาสอนก็เป็นความหมายของพลังงาน แล้วก็รูปแบบพลังงาน แหล่งของพลังงาน แล้วก็จะให้เราทำใบงานในท้ายคาบนะคะ เพราะว่าหนังสือ หนังสือที่เราใช้เรียนเนี่ยยัง ยังไม่มา ครูก็เลยยังไม่ได้นัดให้มาเอาหนังสือเนาะ เราก็ทำในสมุดไปก่อน อ่า คราวนี้ ขออนุญาตนำคำถามออกก่อน อ่า วิชาพลังงานและสิ่งแวดล้อม วันนี้เราจะมาเรียนอะไรกัน อ่า ให้ดู พลังงานเพื่อชีวิต อันนี้ที่เราจะเรียนกันในคาบนี้นะคะ ก็จะเป็นความหมายของพลังงาน มนุษย์นำพลังงานมาใช้ตั้งแต่สมัยโบราณ เริ่มจากการใช้ไฟฟ้าที่เกิดจากการเสียดสีของไม้ อะไรอีก การให้ให้ความอบอุ่นและแสงสว่าง ในอดีตไม่มีไฟฟ้า ตอนกลางคืนอยู่กันยังไงอะ อยู่ในถ้ำ ไม่มีความร้อน ไม่มีแสงสว่าง คนก็เลยต้องนำไม้เนี่ยมาจุดให้ติดเป็นไฟใช่ไหม เพื่อจะได้มีความอบอุ่นและแสงสว่าง หรือแม้กระทั่งการประกอบอาหารเนาะ ทำให้อาหารสุกอย่างเงี้ย มีการใช้กังหันลมเพื่อยกของหนัก หรือเพื่อทางการเกษตร รดน้ำต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นที่มาของการใช้พลังงานของมนุษย์ ต่อมาประโยชน์ของพลังงาน ประโยชน์ของพลังงานเขาจะบอกไว้กี่ข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ เก้าข้อ ข้อแรกบอกว่าพลังงานในอาหารจำเป็นสำหรับสิ่งมีชีวิต ทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถเจริญเติบโตและเคลื่อนไหวได้ ใช่ เราต้องกินอาหาร ไม่อย่างนั้นเราก็จะไม่มีพลังงานไปใช้ในการดำรงชีวิต สังเกตว่าคนที่เขาอดอาหารหรือไม่ได้กินอาหาร มันจะไม่มีเรี่ยวแรงในการทำอะไรถูกไหม ก็ต้องกินเข้าไปเพื่อให้มีพลังงาน ต่อมาพลังงานในระบบนิเวศ ระบบนิเวศก็คือสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรา มีความสัมพันธ์กับตัวเราเนาะ พลังงานแสงอาทิตย์ พืชนำไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสง อ่า ต่อมาด้านสาธารณูปโภค ก็คือเป็นการผลิตไฟฟ้า ผลิตน้ำประปาจากอะไร อันนี้ผลิตไฟฟ้าจากน้ำมัน แก๊สธรรมชาติ หรือแม้กระทั่งถ่านหิน ก็นำมาผลิตกระแสไฟฟ้า ต่อไปด้านการค้า ซึ่งพลังงานเขาบอกพลังงานรูปแบบต่างๆ เช่นน้ำมันดิบ ก๊าซธรรมชาติ ถ่านหิน เป็นสินค้าสำคัญที่ทำรายได้ให้กับประเทศผู้ผลิต อ่า ประเทศผู้ผลิตไฟฟ้า ก็จะมีรายได้เข้ามาถูกไหม ต่อไปการผลิตพลังงานเป็นปัจจัยสำคัญในการผลิตทางเกษตรกรรม เช่นการเก็บเกี่ยวผลผลิต ต่อมาการขนส่งและการสื่อสารทำให้สะดวกรวดเร็วมากขึ้น โห ยิ่งช่วงนี้นะ ตั้งแต่มีโควิดมาก็เริ่มมีการขนส่งมากมากขึ้น เพราะว่ามีการซื้อขายออนไลน์กันมากขึ้น เป็นไงการสื่อติดต่อสื่อสารทั่วโลกเนี่ย มันรวดเร็วมากกว่าสมัยก่อนเยอะเลย สมัยก่อนเราไม่มีอินเทอร์เน็ต มีแต่โทรศัพท์ ก็ได้แค่ได้ยินเสียงกันเนาะ ไม่เห็นภาพไม่เห็นรูป แต่ปัจจุบันเป็นไง จะซื้อของอะไรก็จะมีการรีวิวออกมาเนาะ มีตัวอย่างสินค้า อะไรต่างๆมากมายทำให้เราเชื่อมั่นในสินค้านั้น แล้วเราก็ตัดสินใจซื้อสินค้า บริษัทขนส่งก็เลยผุดขึ้นมาเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็น Kerry Shopee Flash Best เนาะ มีเต็มเลย ต่อไปด้านการแพทย์ <coughs> ด้านการแพทย์เราก็ใช้พลังงานในการเอ็กซเรย์ตรวจรักษาหรือศัลยกรรม ตอนนี้ที่เราต้องใช้คืออะไรลูก การวิจัยค้นคว้าวัคซีน ใช่ไหม ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น ตอนนี้ทั่วโลกก็ยังมีความต้องการวัคซีนตัวนี้อยู่ รวมถึงในประเทศไทยก็ฉีดไปแล้วกี่คนเอง ไม่ถึงล้านคนเนาะ ในประเทศไทย แต่ตอนนี้อาจจะถึงแล้วก็ได้ อ่า ต่อไปอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน เครื่องใช้ต่างๆในชีวิตประจำวัน อ่า เครื่องใช้ไฟฟ้า โทรศัพท์ที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ย ก็ใช้พลังงาน ต่อไปด้านการทหาร ซื้อเรือดำน้ำไปทำไม อันนี้ก็เป็นความก้าวหน้าทางทหาร โดยเฉพาะรัสเซีย สหรัฐ ก็จะมีการพัฒนายุทโธปกรณ์ อาวุธต่างๆ อยู่เสมอ ที่เราเห็นเกาหลีเหนือ มีการแสดงความอะไร เขาเรียกว่าให้โลกรู้ว่าเขาก็มีอาวุธที่เหนือกว่าใครเนาะ อ่า อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของพลังงาน ต่อไปความหมายของพลังงาน พลังงานหมายถึงอะไร พลังงานก็คือความสามารถของสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ทำให้ได้งานออกมา พลังงาน ความสามารถของสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ทำให้ได้งานออกมา ก็คือความสามารถในการทำงานนั่นเอง ต่อมารูปแบบของพลังงาน พลังงานเขาบอกว่ามีในเนื้อหานี้เขาบอกว่ามีสี่รูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งคือพลังงานเคมี เช่นอะไรบ้างพลังงานเคมี พลังงานที่เกิดขึ้น ที่เกิดปฏิกิริยาเคมี เช่น การสังเคราะห์แสงของพืช การย่อย การย่อยอาหารในมนุษย์ การอะไร การแลกเปลี่ยนก๊าซ คือในร่างกายเราเนี่ยเป็นพลังงานเคมีทั้งสิ้น ในพืชก็เป็นพลังงานเคมี การเผาไหม้ก็เป็นพลังงานเคมีเนาะ ต่อมาพลังงานความร้อน พลังงานความร้อนได้จากวัตถุที่มีอุณหภูมิสูง แต่ไม่ใช่ว่าพลังงานความร้อนขึ้นอยู่กับอุณหภูมิเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับอะไรอะตอมของธาตุด้วยอะพลังงานความร้อน ต่อมาพลังงานกล กลคืออะไร พลังงานกล ก็คือพลังงานที่ทำให้เครื่องจักรทั้งหลายอะหมุน เกิดการหมุน เช่นเครื่องจักรไอน้ำพัดลม อะไรก็อะไรต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับการหมุนอะก็คือพลังงานกลหมดเลย ล้อรถ เครื่องซักผ้าอะไรทั้งหลาย ต่อมาพลังงานไฟฟ้า พลังงานไฟฟ้าก็มีสองรูปแบบ เป็นไฟฟ้าสถิตกับไฟฟ้ากระแสเนาะ ซึ่งตามบ้านเรือนของเราเราจะใช้พลังงานไฟฟ้ากระแส มาจากมาจากโรงไฟฟ้าใช่ไหม แล้วก็ส่งผ่านสายไฟฟ้าแรงสูงมา แล้วก็มาเข้าหม้อแปลง เพื่อแปลงให้มันเล็กลง แล้วเข้าไปตามบ้านเรือน ซึ่งไฟฟ้าที่เราใช้ก็มีความต่างศักย์เท่าไหร่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ใช่ไหมอ่าต่อมาแหล่งของพลังงาน เขาก็จะแบ่ง แหล่งของพลังงานเขาจะแบ่งตามประเภทนะ เป็นแหล่งพลังงานที่ใช้แล้วหมดไป ก็คือพลังงานสิ้นเปลืองกับแหล่งพลังงานที่ใช้แล้วไม่มีวันหมด ก็คือพลังงานหมุนเวียนแหล่งพลังงานชนิดต่างๆ เช่น พลังงานที่ใช้แล้วหมดไปก็มีปิโตรเลียม ปิโตรเลียมมาจากไหน มาจากการทับถมกันของซากพืชซากสัตว์ที่อยู่ใต้ดินเนาะ ก็จะมีน้ำมันดิบกับแก๊สธรรมชาติ แล้วก็ถ่านหิน หินน้ำมัน ใช้ ทำไมถึงเรียกว่าใช้แล้วมีวันหมด เพราะว่ามันต้องใช้ระยะเวลาในการผลิตค่อนข้างนานเป็นล้านล้านปี ต่อมาแหล่งพลังงานที่ใช้แล้วไม่มีวันหมด ก็เช่นแสงอาทิตย์ น้ำ ลม ชีวมวล ความร้อนใต้พิภพ ปฏิกิริยานิวเคลียร์ คราวนี้หน่วยของพลังงาน พลังงานก็จะมีที่นิยมใช้เขาบอกว่ามีสองหน่วยหลักๆ ก็คือ บี ที ยู ที่เราได้ยินกันกับของ แอร์ บี ที ยู แล้วก็กิโลแคลอรี่ อันนี้เวลาเรากินอาหารข้างซองอาหารซองขนมอะไรก็จะมีระบุพลังงานที่เราได้จากการกินอาหารตัวเนี้ยว่ามันมีกี่กิโลแคลอรี่ อ่า คราวนี้ครูขออธิบายเพิ่มเติมของรูปแบบของพลังงานเนี่ย จริงๆ มันก็มีพลังงานศักย์ ศักย์จลน์ พลังงานศักย์ก็คือพลังงานที่สะสมอยู่ในวัตถุ เช่น ก้อนก้อนหินตั้งอยู่นิ่งๆ ก็เกิดเป็นพลังงานศักย์ แต่เมื่อไหร่ที่ก้อนหินเคลื่อนที่เราปาก้อนหินไป มันก็จะเกิดเป็นพลังงานจลน์นะคะ ศักย์อยู่นิ่งจลน์เคลื่อนที่เนาะ คราวนี้เดี๋ยวครูจะให้เราทำใบงาน ครูก็จะมีใบงานให้เราได้ทำ อ่า ใบงาน ใบงานแรกก็จะเป็น ก็จะมีภาพมาให้เราทั้งหมดสี่รูป หนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งเป็นภาพกิจกรรมการใช้พลังงานหมดเลย ครูจะให้เรานี่ไงให้ผู้เรียนพิจารณาภาพที่กำหนดให้แล้วบอกกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการใช้พลังงานมาไม่น้อยกว่าภาพละเจ็ดกิจกรรม ก็คือให้เราดูภาพ ภาพที่หนึ่ง การใช้พลังงานในชนบท มีกิจกรรมอะไรบ้างในภาพ เช่น คนแบกฟืน หมูวิ่ง คนย่างปลา นกร้อง อ่า เขียนมาให้ครบเจ็ดอย่าง พอรูปที่สอง การใช้พลังงานในการคมนาคมขนส่ง เราก็เขียนมาว่าในภาพเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง รถวิ่ง ขับมอเตอร์ไซค์ เติมน้ำมัน ข้ามถนน อ่า แล้วก็เขียนมา พอภาพที่สาม การใช้พลังงานในบ้านที่อยู่อาศัย อ่า เราก็เขียนมาให้ครบเจ็ดอย่าง เช่นอะไร คนร้องเพลง คนซักผ้า คนทำกับข้าว อ่า ภาพที่สี่ การใช้พลังงานในอาคารสำนักงาน เราก็ดูจากอาคารสำนักงานเนี่ย เขาใช้พลังงานทำอะไรกันบ้าง ประชุม กินอาหาร ทำงาน สำหรับใบงานครูจะแขวนไว้ให้ในโน้ตในกลุ่มที่เราเรียนนะ ขออภัยด้วยวันนี้ว่าครูเป็นภูมิแพ้แล้วคัดจมูกเสียงมันก็เลยหายหายเนาะ แล้วก็เราจะทำจนถึงใบงานสุดท้ายเลย มันก็จะมีตัวอย่างคำตอบอยู่แล้วในแต่ละอัน ใครสงสัยอะไรก็ถามมาได้ในกลุ่มเลยนะครับ เดี๋ยวครูจะแขวนใบงานไว้ให้ ให้เราทำลงในสมุด เราแค่เขียนใบงานที่เท่าไหร่ หนึ่ง การใช้พลังงานในชนบท ก็บอกมาให้ครบเจ็ดกิจกรรม พอใบงานที่ อันนี้พลังงานหมายถึงอะไรเราก็ตอบมา ใบงาน สองจุดสอง ตอนที่หนึ่ง จากภาพที่หนึ่ง มีพลังงานอะไรบ้างในภาพ พลังงานเคมี ศักย์ จลน์ ความร้อน ภาพที่สอง ภาพที่สาม ภาพที่สี่ มีอะไรบ้าง พอตอนที่สอง การเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงพลังงาน มีตัวอย่างอยู่แล้ว เราก็เขียนมาภาพที่หนึ่ง จากพลังงานอะไรเป็นพลังงานอะไร พลังงานศักย์ พลังงานจลน์ กลายเป็นพลังงานกล พลังงานเสียง เราก็เขียนมา ภาพหม้อหุงข้าว พลังงานไฟฟ้ากลายเป็นพลังงานความร้อนใช่ไหม อ่ะ พอตอนที่สาม ให้นักเรียนวาดภาพแสดงการเปลี่ยนรูปพลังงานมาสองภาพ อ่า ให้เราวาดมา เราวาดเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรก็ได้ เราบอกว่าจากไฟฟ้าเปลี่ยนเป็นพลังงานอะไร อ่า หรือเราจะวาด วาดรูปอย่างอื่นก็ได้นะ ให้วาดมาสองรูปนะคะ ส่วนใบงานที่ สองจุดสาม ก็เป็นการเปลี่ยนรูปพลังงานเหมือนรูปที่หนึ่งเป็นรูปโทรทัศน์ รูปที่สองวิทยุ รูปที่สามรถเมล์เนาะ ก่อนการเปลี่ยนรูปทีวีใช้อะไร พลังงานไฟฟ้า หลังเปลี่ยนรูปก็เป็นเสียง แสง พลังงานที่สูญเสียก็คือความร้อน อ่า ก็เขียนมาให้ครบทั้งสามรูปนะคะ ใครมีคำถามอะไรก็ถามได้ในกลุ่ม อ่า วันนี้ครูฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ